ายจากทางบ้านมาละ เมื่อเข้ามาโรงเรียนเนี่ย พอดีว่าผมนำโรงเรียนเนี่ยเข้าเข้าสู่ โรงเรียนคำพ่อสอนโรงเรียนคำพ่อสอนเป็นโรงเรียนที่ เน้นสองเรื่องครับหนึ่ง ทำยังไงให้โรงเรียนเนี่ยให้ครูรักเด็กและเด็กรักครูเพราะว่าเด็กถูกทำร้ายจากทางบ้านมาแล้วสารพัดอย่าง นะฮะแล้วก็อย่างที่สองเรื่องของนักดื่มหน้าใหม่ เกี่ยวกับ เหล้าบุหรี่ใบมุกสองเรื่องเขาเน้นสองเรื่องตรงนี้ ดังนั้น เมื่อเราไปที่บ้านไปเยี่ยมผู้ปกครองซึ่งมันจะมีสัปดาห์การเยี่ยมบ้าน โรงเรียนจะต้องนัดแนะผู้ปกครองว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณลุงต้องอยู่บ้านพบกับคุณครูวันนี้ผมปิดหนึ่งวันเลยเป็นเป็นวันการเยี่ยมบ้านของคุณครูให้คุณครูรวมทั้งผู้บริหารผมเองเนี่ยก็ไปแต่ละจุดนะครับถ้าเป็นของมวนี่ต้องใช้เวลานานเพราะว่าทั้งอำเภอเลยนะ อยู่ไกลบ้านน้อยอ้อยดงบุญนาคแต่ว่าของเราเฉพาะในตำบลป่าแฝกก็ไปทั้งวันก็ไปเจอสภาพอย่างที่ที่ได้กล่าวแล้วดังนั้นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นของเรานี่เราอย่างเช่นว่าเรื่องของความยากจนนะเราก็มีแบบบันทึก ป้อนข้อมูลเข้าในระบบทุนกสศครับทุนเพื่อความเสมอภาค นะทุนยากจนเด็กก็จะได้รับ บรรเทาความช่วยเหลือเรื่องด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่ซึ่งปีปีหนึ่งเราก็ได้เกือบครึ่งหนึ่งนะเกือบจะหมดทั้งโรงเรียนนะที่ที่เข้าเกณฑ์รายได้ของผู้ปกครองไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ฐานะทางบ้านถ่ายรูปบ้านเต็มภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ส่งไป แล้วคุณครูที่นี่ต้องต้องรักเด็ก ต้อง เอ่อมีระบบ เอ็ม โอ อี คือ Safety Center ของโรงเรียนมีเหตุอะไรต้องแจ้งเข้าไปถึงส่วนกลาง อย่าให้ทาง ข้างนอกรู้ก่อน หมายความว่าโรงเรียนผู้บริหารต้องทราบก่อนเรื่องก่อนบางทีเราเราเห็นข่าวด้านนอกรู้ก่อนแล้วถามผอ.ไม่รู้เรื่องครูไม่รู้เรื่อง เด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศเด็กถูกล่วงละเมิดสิทธิ เด็กถูกทำร้ายการลงโทษเฆี่ยนตีการกล้อนผม เยอะไปหมดเลยนะฮะดังนั้นเมื่อเด็ก อยู่ถูกทำร้ายทางบ้านเนี่ยโรงเรียนเราก็ให้ความรักความอบอุ่นเอาใจใส่เด็กนะครับที่นี่มาแล้วเนี่ย จะมีคุณครูต้อนรับอยู่หน้าโรงเรียนนะการกอดนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ สร้างความอบอุ่นให้กับเด็กๆนะแต่แต่เราต้องดูนะว่าเด็กเนี่ยเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าถ้าวัยรุ่นแต่ต้องตัวเขาไม่ได้นะ <laughs> ถ้าเป็นเด็กๆเขาเราก็สัมผัสนะครับสัมผัสเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ไขถ้าถ้าเด็กได้รับความไว้วางใจอย่างนี้นะครับมันเด็กเขามีปัญหาอะไรเขาจะเปิดเผยเราหมดเราจะใช้อำนาจหรือบทบาทของความเป็นครูเข้าไปกดทับเด็ก นะเด็กก็จะพูดทุกทุกอย่างให้เราฟังว่าเขาเจอปัญหาอะไรที่บ้านเราก็แนะนำหรือให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วได้นะครับอีกอีกจุดหนึ่งครับผม
ครับผอครับส่วนใหญ่ปัญหาที่ที่ที่เกิดขึ้นนี่ก็เป็น
หนูหนู หนู
เป็นปัญหาที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่ไปช่วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการช่วยเหลือ
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เพียงเบื้องต้นเพียงชั่วคราว
เอาหมดเลยเอาหมด
นะครับแต่เนี้ยส่งผลยังไงจากการ
ที่ที่นำเสนอเดี๋ยวเรา
ช่วยเหลือแบบ
นำเสนอ
ยั่งยืนเหมือนที่พวกเราพูด sustainable เนี่ยเราพวกเราชอบกันพูดส่วนใหญ่ก็เป็นครั้งคราวออกไปช่วยเหลือก็ อาจจะมี ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆอาจจะมอบทุนทรัพย์ให้เพียงครั้งคราวใช่ไหมครับเช่น
ได้เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไอ้ถึงไปถึงที่หนองแดงสาย
ยังไม่สั่ง
เป็นค่าอาหารหรือ
แล้วก็ขับผมจะพาวนรอบ
การปรับปรุงที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนะครับพอหลังจากนั้น
มันมี
เหมือนกับไฟไม่ฟาง
แวะกินกาแฟแบบ
พอเรื่องเงียบๆก็เหมือนที่ท่านผอ.นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
ร้าน ร้านเดิมอะไรไหม
หน่วยนอกมารู้ก่อนพวกสื่อต่างๆมารู้แต่ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยก็จบหลังนั้นก็จบไปก็ไม่มีใครติดตาม
ไม่มี มีแต่ว่ามันจะจะช้า
ความเคลื่อนไหวอย่างนี้ต่อไปมันก็เกิดเป็น ปัญหาสังคม
ช่อง
เรื่องของคุณภาพชีวิตที่ติดตามมาอย่างที่เกิดขึ้นในทุก
โทรสั่งอ่ะ
สั่งแล้ว
พื้นที่ที่ท่านผอ.ได้นำเรียนครับผมครับ
ยกล้อ
ครับ
ก็เดี๋ยวพี่จดเลยเดี๋ยวให้น้องทีมงานนั่งรถ
ท่านผอนิกรมีอะไรเสริม
แวะซื้อตาม
ท่านวรากร ครับก็คงจะต้องอาศัยจากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้บางทีเราก็เรียกผู้ปกครองเข้ามาพูดคุย
สั่งกัน
นะครับว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วคือ เราก็เอาเบื้องต้นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาส่วนครอบครัวของเขานะเราก็ช่วยเหลือในส่วนเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะ ครับท่านอื่นมีอะไรไหมครับ
ครับขออนุญาตครับ
บ้านลุงไหน
ผมนายอมรพรหมสอนครับใน อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขออนุญาตสอบถามพอดีผมผมสนใจหลักสูตร
ที่ พอดี พี่พี่เขา
แม่ใจนะครับ
พี่พี่
พอพอดูแล้วนะครับ
ไปกดแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งปั๊มปตทสั่งอะไรเงี้ยนะ
การกำหนด เรื่องที่ที่จะนำมาสอนเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมก็เลยนึกถึงสมัยผมเรียนประถมศึกษา
เออ แวะไม่ให้มันเสียเวลาเนาะคือให้มันกี่ร้านก็ได้
เวลาเราเรียนเรื่องของบุคคลสำคัญเราไม่ได้เรียนบุคคลสำคัญในพื้นที่ที่ท้องถิ่นที่เราอยู่ส่วนมากเราก็เรียนเรื่องต่างประเทศ
มันมันต้องสั่งแล้วก็เราไปเอา ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
นะครับแต่ว่าพอมาดูหลักสูตรของ
แล้วเราจะใส่ในกลุ่มอ่ะจะใส่ในกลุ่มอ๋อเวียนเหรอเวียน
ของแม่ใจนะครับหรือว่า เรามาเรียนในพื้นที่เรานะบุคคลสำคัญก็ให้มาศึกษาในพื้นที่ของเรามันทำให้เกิดความ
เออเอาเอาเอา อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรความภาคภูมิใจนะครับรักถิ่นรักบ้านเกิดรักอะไรอย่างที่ท่านท่านนายอำเภอท่านท่านได้นำเรียน
อืม
นะครับทีนี้ผมถามอย่างนี้ครับว่า ไอ้สปทนี่นะครับเวลาเขากำหนด เมื่อกี้ได้เห็นท่านท่านคุณครูท่านท่านฉายแผนการเรียนการสอน มันจะมี อะไรคำว่าสาระที่ที่เป็นกลางและก็สาระที่เป็นของท้องถิ่นนะทีนี้ ไอ้ไอ้แผนพวกนี้สบทกำหนดแนวทางเดียวกันใช่ไหมครับว่าจะต้องมีทั้งทั้งส่วนกลางและก็ท้องถิ่นด้วย อ๋ออ๋อเพราะเพราะฉะนั้นในในของแม่ใจ อำเภออื่นอาจจะไอ้ครูคุณครูอาจจะทำแผนต่างกันไปนะครับแต่ว่าของแม่ใจเราเราทำกำหนดกรอบว่าเรื่องหกเรื่องแค่นั้นนะครับที่คุณครูที่จะต้องเอาเอามาเรียนมามามาสอน นะเพราะฉะนั้นผมผมเรียนว่าหกเรื่องล้วนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องชมนะครับต้องชมท่านนายอำเภอที่ที่ท่านกำหนดแนวทางนโยบายเพราะผมผมดูแล้วทั้งทั้งหกเรื่องเป็นเรื่องสำคัญและก็มีความผูกพันกับท้องถิ่นนะครับ พอผมมานั่งฟังนี่ ครั้งนี้นะครับถึงเข้าใจว่าทุกโรงเรียนในประเทศเขาก็มีกลุ่มการเรียนของท้องถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นนายอำเภอทุกท่านที่นั่งอยู่นี้สามารถที่จะไปปรับใช้ทุกอำเภอได้เหมือนกันนะครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวอ่าขั้นรายการแป๊บหนึ่งเพลงกาแฟเราจะไม่โยนลงในกลุ่มเขียนเลยครับเดี๋ยวให้ตายตรงนี้เลย ส่งต่อๆกันเลย
ขออนุญาตเรียนถามท่านผอเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการ ขับเคลื่อนหลักสูตรนี้มันมีบ้างไหม ว่ากว่าจะเราจะสำเร็จนี่มัน มันมีอะไรบ้าง
ครับผมอ่าเรียนครับผมอ่า ปัญหาอุปสรรคนะครับในการก็คือเรื่องของการการสร้างความเข้าใจให้กับครูบุคลากรนะครับอ่าเนื่องจากว่ากรอบหลักสูตรท้องถิ่นตัวเนี้ย อ่า ถ้ามองถ้ามองในตัวกรอบเนี่ย จะ เหมือนจะมุ่งไปทางประวัติศาสตร์เป็นหลักแต่ความจริงแล้วไม่ใช่มันสามารถบูรณาการได้ได้ทุกๆทุกๆวิชาทุกๆเรื่องอย่างที่ที่ผมได้นำเสนอไปเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้บริหารคือต้องไปสื่อสารกับครูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยบุค ปัญหาของการขาดแคลนบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วเราไม่มีบุคลากรที่ ที่เขาจบประวัติศาสตร์โดยตรงหรือเข้ามาทางสายสังคมศึกษาอย่างเงี้ยครูบางคนเขาอาจจะจะ ยังไม่เข้าถึงความตระหนักหรือว่าบุคลากรบางคนอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่แม่ใจ ก็อาจจะ ไม่ไม่มีความกระตือรือร้นหรือไม่มีแรงบันดาลใจที่จะที่จะขับเคลื่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นสิ่งที่ผู้บริหารแต่ละโรงเรียนนะครับจะต้องไปสร้างความเข้าใจให้กับครู นะครับในโรงเรียนแล้วก็ถ้าครู เข้าใจแล้วเขาพร้อมที่จะขับเคลื่อน ก็จะขับมันก็จะเป็นไปเป็นไปตามระบบนะครับอ่าโดยตัวของผมเองเนี่ยคือ คือพอดีที่เข้ามาทำงานตรงนี้เพราะว่าก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารเนี่ยเป็นครูในส่วนของสายวิชาสังคมศึกษามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะคลุกคลีกับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของประวัติศาสตร์ก็คือมีมีประสบการณ์ตรงนี้พอได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจทำตรงนี้ก็ ก็ใช้ประสบการณ์ที่ตัวเองมีมาสร้างความเข้าใจให้กับครู นะครับให้ครูเข้าใจครูเมื่อครูเข้าใจครูเขาก็จะขับเคลื่อนไปได้ครับแต่ว่าเราเราก็ แต่ละโรงเรียนนะครับก็จะมีบริบทที่แตกต่างกันใช่ไหมครับผู้บริหารก็จะมีมีกระบวนการกระบวนทัศน์ในการในการที่จะสื่อสารกับครูที่แตกต่างกันอันนี้เราก็เป็นเป็นสิ่งที่อาจอาจจะเป็นอุปสรรคในบางโรงเรียนเงี้ยครับก็แต่ว่าทุกทุกโรงเรียนอย่างที่ได้เรียนไปว่าทุกเรียนเรามีจุดจุดร่วมอย่างกันแล้วว่าเราจะต้องขับเคลื่อนนะครับเราจะต้องขับเคลื่อนและการขับเคลื่อนเนี้ยมันมันเอาง่ายๆเหมือนก็เป็นไฟบังคับด้วยเพราะว่าสพทเองก็มีนโยบายเรื่องของประวัติวิชาการขับเคลื่อนวิชาประวัติศาสตร์ด้วยเช่นกันถ้าเอาสองอันเนี้ยมามามาบูรณาการกันมันก็จะขับเคลื่อนไปได้ครับเพราะว่าผู้บริหารโรงเรียนก็จะต้องก็ต้องขับเคลื่อนอยู่แล้วในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยครับผมครับก็นี่ก็จะน่าจะเป็นอุปสรรคอีกอีกอย่างหนึ่งอย่างอย่างที่ผมได้เรียนว่าผมได้ลงไปสอนด้วยอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะของวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มที่จะ ถ่ายโอนให้คุณครูบางท่านเพราะว่าเรามีหน้าที่ในของส่วนของงานบริหารด้วย นะครับและส่วนหนึ่งเราก็ลงไปสอนเราไปช่วยสอนด้วยเพราะว่าเนื่องจากขาดแคลนบุคลากรแต่ว่าอ่ามันก็จะมีบางช่วงที่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเพราะว่าเราเราก็จะมีภาระเรื่องของงานบริหารด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่าพอมันประชุมเงี้ยเราก็ต้องฝากให้เด็กเรียนกับ อี แอล ที วี บ้างอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมีมันก็จะมีภาระของงานบริหารด้วยตรงนี้ครับก็ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็พยายามที่จะมาเติมเต็มให้เด็กๆครับผมครับก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคประมาณนี้ครับครับ
หมดแล้วเนาะเดี๋ยวพี่เขาทำขอบคุณหน่อยเดี๋ยวเราจะได้ไปดูที่สักห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวจะไปต่อ
ครับผม ในนามของรุ่น PEP for D-CAST นะครับของของกระทรวงมหาดไทยก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองท่านนะครับ ก็เรียนว่าหลายท่านอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น อกคศ นะครับของเขตการศึกษา อย่างเช่นของผมนี่ก็เป็นอกคศของมัธยมสมุทรนครท่านในอำเภอประยูรก็ของ ของหนองคายนะครับมีทั้งประถมมัธยมก็จะผูกพันกันอยู่ก็ชื่นชมในเรื่องของแม่ใจศึกษาก็ถือเป็นโมเดลหนึ่งที่จะมาเชื่อมต่อกับโครงการของท่านในอำเภอพีรัตน์นะครับจันทิมาในเรื่องของการขับเคลื่อน พลังแม่ใจหลายๆเรื่องนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับในโอกาสนี้นะครับเรา ไม่มีอะไรที่จะขอบคุณท่านขอเสียงปรบมือขอบคุณทั้งสองท่านอีกครั้งครับ เดี๋ยวกาแฟต่อต่อตูดกันเลยนะครับ ทีเดียวเลย
ค่ะก็ขอขอบคุณนายอำเภอนะคะ
ง่วง
แล้วก็ท่านคณะศึกษาดูงานทุกท่านนะคะ
ครับเดี๋ยวไปพ่นอยู่
ที่ได้มาศึกษาดูงาน
โอเคครับขอบคุณครับ
ชุมชนบ้านปอ
ครับผมตอนนี้ก็ รายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาดูงานของหลักสูตรแม่ใจศึกษาของ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแฝกแล้วก็ป่าแฝกสามัคคีแล้วก็ป่าแฝกใต้ก็ ถือว่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจุดต่อไปนะฮะหมายกำหนดการก็คงจะไปที่หนองเลงทรายนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปติดตามดูกันครับว่าจะมี บรรยากาศในการศึกษาดูงานอย่างไรอีกนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ